พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกสุภเมธโยติตวีครับ
สวัสดีครับ กับผมจ่าสิบเอกรณชัยอุ่นทองครับ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนได้รับมอบหมายจากพันโทอัครวัฒน์ว่องวิษณุวงศ์ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ ให้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กจิตอาสาโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับซึ่งในวันนี้ เป็นตอนจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมกำจัดลูกน้ำยุงลายพื้นที่เสี่ยงโรคไข้เลือดออกณโรงเรียนวัดบ้านนาหมู่ที่สามตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงครับ
ซึ่งในห้วงรับชมรายการท่านผู้ชมสามารถขอความช่วยเหลือผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน และเปิดศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชน เพื่อรับแจ้งเหตุความเดือดร้อนต่างๆ หากมีเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ใด สามารถแจ้งมาได้ ห้า ช่องทางนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หนึ่ง คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ สอง ส่งข้อความผ่าน Facebook Messenger สาม ขอความช่วยเหลือผ่าน Facebook Live สี่ สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ และ ห้า สแกน คิว อาร์ Code แชทร้องทุกข์ตาม คิว อาร์ Code ที่แนบที่แสดงอยู่ใต้จอได้เลยครับ และขอเชิญชวนท่านผู้ชม กดแชร์ กดไลค์ ร่วมแสดงความคิดเห็น และกด Subscribe โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานกันด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้เราจะนำทุกท่านไปชมบรรยากาศการดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมกำจัดลูกน้ำยุงลาย และพื้นที่เสี่ยงโรคไข้เลือดออก เพื่อเป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และลดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย ซึ่งในวันนี้ได้มาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนวัดบ้านนา หมู่สาม ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง ในห้วงนี้เป็นห้วงฝนตกทำให้น้ำขังในภาชนะ และในกระถางต้นไม้ทำให้มียุงลายมาวางไข่ทำให้เป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคไข้เลือดออกครับ
และในโอกาสนี้ทางหน่วยกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ ได้เล็งเห็นความสำคัญที่จะเสริมสร้างการรับรู้และปลูกฝังองค์ความรู้ในการระวังป้องกันโรคไข้เลือดออกที่มียุงลายเป็นพาหะให้กับน้องๆอีกนักเรียนอีกด้วยครับ เพื่อให้ได้รับทราบความเป็นมาในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เราไปสอบถามกับทางผู้แทนหน่วยกันดีกว่าครับ ไปเรียนเลยครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาค
มากนะครับ ก็สวัสดีครับ
พร้อม
ก่อนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวจะมีการชี้แจง ที่เขาลง ภาพไปแล้วเราไม่ต้องแนะนำนะครับ ก็ฝากตรงนี้ได้ การชี้แจงก็คือว่าเรา
เรา
กรรมดีๆนะครับ ที่จะมาให้ทางโรงเรียนบ้านนานะครับ วัดบ้านนานะครับ ก็คือกิจ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับโดยความร่วมมือของกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ แล้วก็ นำกำลังจิตอาสานะครับ มาร่วมกับโรงเรียนวัดบ้านนา โดยท่านผอ.และก็คุณครูและก็นักเรียนนะครับ วันนี้เราจะมีด้วยกัน สาม ภารกิจนะครับการ เพื่อการกำจัดยุงลายนะครับก็คือภารกิจที่หนึ่งภารกิจที่สองคือการที่น้องๆกับพี่ๆจิตอาสา ร่วมการพัฒนาโรงเรียนโดยการตัดหญ้านะครับตัดหญ้าโรงเรียนบริเวณโรงเรียนแล้วก็ภารกิจก็คือการเก็บขยะ ภายในโรงเรียนนะครับเพื่อให้โรงเรียนของเราน่าอยู่แล้วก็สวยงามและเป็นที่ อะไรนะครับเขาเรียกว่าเป็นที่ อะไรนะครับคุณผอเขาเรียกว่า เวลาเพราะมันอากาศร้อนด้วยนะลูกนะโอเค ทุกคนโอเคไหมครับหนึ่งสองสาม โอเคครับหนึ่งสองสาม เอาละทีนี้จิตอาจิตอาสานะครับ เวลาเราจะพูดนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ท่าตรงนะครับทุกคนอยู่ท่าตรงก่อนนะครับ ขยะขยะอะไรต่างๆนะครับอีกส่วนหนึ่งอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเด็กๆเด็กๆเด็กๆทั้งหมดนะครับแบ่งเป็นสามกลุ่มก่อนลูกเร็ว
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครูครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีครับ
ครับครับเดี๋ยวเราสักครู่จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยครับจะไปกำจัดยุงลายนะครับ ไปกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มที่สองไปจะไปช่วยเก็บขยะภายในโรงเรียนและกลุ่มที่สามจะไปกวาดเศษใบไม้อะไรต่างๆภายในโรงเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแบ่งงานกันเลยก็แล้วกันนะเด็กผู้ชายอยู่กลุ่มนี้ก่อนนะลูกนะ แถวแถวตอนนะครับลูกเด็กผู้หญิงกลุ่มนี้มา สอง เอ่อตอนละสองไปลูกไปตอนละสอง อ่าแล้วก็มาแบ่งกัน ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ ก็อย่างนี้นะลูกนะ สองแถวนี้นะครับกับน้องนะครับจะไปทำงานแกง บางบางห้องเด็กผู้ชายเข้าได้เด็กผู้หญิงเข้าไม่ได้นะลูกนะเป็นห้องน้ำนะครับ แถวนี้นะครับแยกกันไป นี้นะครับ นะ ส่วนเด็กผู้หญิงก็ไปช่วยเก็บขยะนะโอเคตามนี้นะครับโอเคลูกเอาไปเดี๋ยวเราเพื่อไม่ให้เสียเวลาแยกย้ายกันปฏิบัติงานเลยนะโอเคเอาทุกคนพร้อม ดังๆดังๆหนึ่งสองจ้า เก่งมากครับอาทำนี้ก่อนเดียว โอเคเก่งมากเอาไปไปแยกย้ายกันไปนะ ไปครับ
ครับท่านผู้ชมครับและเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศไปนั้น คือภาพบรรยากาศในการแบ่งมอบหน้าที่ในการพัฒนาจิตอาสาของหน่วยกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด นะครับกองพลพัฒนาที่ สี่ พร้อมกับน้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านนานะครับซึ่งช่วยกันพัฒนา กำจัดลูกน้ำยุงลายในวันนี้นะครับแต่ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศซึ่งจะเกิดขึ้นในวันนี้นั้นกับผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมไป รับทราบถึงที่ไปที่มาของโครงการครับและในวันนี้นะครับเราก็ได้รับ เกียรติจากผู้แทนหน่วยนะครับของกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด นะครับซึ่งจะได้มาเล่าสู่ที่ไปที่มาของการจัดกิจกรรมในวันนี้ครับ สวัสดีครับหัวหน้าชุดครับ
สวัสดีครับ
รบกวนท่านกรุณาแนะนำชื่อและเล่าถึงที่ไปที่มาวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้ด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ กับผมร้อยโทเฉลิมชัย ฉ่ำชนะ ผู้ควบคุมจิตอาสามาร่วมกันพัฒนาโรงเรียนวัดบ้านนาในวันนี้นะครับ วัตถุประสงค์ของการที่มาในวันนี้นะครับ ก็หน่วยและกองทัพบกนะครับ ก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าทางโรงเรียนนะครับ ก็จะเป็นจุดล่อแหลมนะครับ ในการที่จะเกิดไข้เลือดออกนะครับ ก็เลยวันนี้จึงนำจิตอาสานะครับ มาร่วมกันพัฒนาโดยการ นำทรายอาเบตนะครับ มาใส่ในน้ำที่เป็นน้ำนิ่งนะครับ ภายในโรงเรียนเพื่อเป็นการกำจัดยุงลายนะครับ แล้วก็จะนำจิตอาสามาร่วมการพัฒนาโรงเรียนร่วมๆกับเด็กๆในพื้นที่นะครับ กับผอ.และก็กับคุณครูนะครับ โดยการตัดหญ้านะครับในบริเวณโรงเรียนและก็เก็บขยะเพื่อให้โรงเรียนน่าอยู่ต่อไปครับ
ครับแล้วผลที่คาดว่าจะได้รับในการจัดกิจกรรมในวันนี้มีเป้าหมายอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ทางหน่วยคาดหวังว่าจะเป็นการสร้างความตระหนักรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย และประชาสัมพันธ์องค์ความรู้ในการกำจัดลูกน้ำยุงลาย ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของโรคไข้เลือดออก เป็นสำคัญ ซึ่งหน่วยได้ทราบว่าสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดพัทลุงตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้ป่วยจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย อัตราป่วย เก้าสิบจุดแปดเก้า ต่อประชากรแสนคน โดยมีผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วหนึ่งรายในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์เป็นเพศชายอายุ สามสิบสาม ปี ทั้งนี้พบว่าการแพร่ระบาดในทุกอำเภอยกเว้นอำเภอป่าพยอม ส่วนพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุดคือ อำเภอตะโหมด อำเภอกงหลา และอำเภอเมือง โดยโรคไข้เลือดออกเกิดขึ้นกับคนทุกวัยและพบผู้ป่วยได้ตลอดปี ซึ่งจะพบผู้ป่วยมากที่สุดในช่วงฤดูฝนระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายน เนื่องจากมีแหล่งน้ำขัง หรือมีน้ำขังอยู่ตามเศษวัสดุเศษภาชนะต่างๆ เช่นกล่องโฟมกะลามะพร้าวยางรถยนต์ และจานรองกระถางต้นไม้สำหรับการป้องกันโรคไข้เลือดออกที่ดีที่สุดนะครับ คือการป้องกันไม่ให้ยุงกัด เช่นนอนกลางมุ้งทายากันยุงและร่วมกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ทั้งนี้หากบุคคลภายในบ้านมีอาการป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก หรือมีอาการไข้สูงเกินสองวัน ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ จึงเป็นที่มาของการที่มาพัฒนากำจัดยุงลายในวันนี้ ซึ่งทางสถานการณ์ที่ผมเล่ามานั้นก็เป็นสถานการณ์เป็นข้อมูลเก่านะครับ ซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นในพื้นที่นี้อีกแล้วนะครับ ก็เลยเป็นการมากำจัดยุงลาย ซึ่งเป็นตัว แพร่พันธุ์ไข้เลือดออกนะครับ
ครับขอบคุณครับและก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้อยโทเฉลิมชัยคำชนะนะครับผู้แทนหน่วยจิตอาสากองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดกองพลพัฒนาที่ที่สี่นะครับที่ได้ให้ข้อมูลดีๆนะครับหลังจากนี้กับผมขออนุญาตนำท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศการพัฒนาจิตอาสาพัฒนากำจัดลูกน้ำยุงลายกันเลยครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับในการ พัฒนาโรงเรียนวัดบ้านนานะครับในวันนี้ซึ่งทางหน่วยกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดกองพลพัฒนาที่สี่ซึ่งในวันนี้นอกเหนือจากการกำจัดลูกน้ำยุงลายแล้วทางหน่วยก็จัดชุดกำลังพลจิตอาสาในการพัฒนาพื้นที่โดยรอบของโรงเรียนด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่นะครับก็มีการตัดหญ้าโดยฝูงบินต่ำนะครับของกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดของเรานะครับ ซึ่งน้องๆก็มีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยต่อวัตถุที่จะกระเด็นไปหาน้องๆนักเรียนหรือว่ากระเด็นไปหาอาคารเรียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับภาพบรรยากาศ จุดต่างๆกันเลยครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิต
น้องๆ นักเรียนนะครับจากโรงเรียนวัดบ้านนานะครับช่วยกันพัฒนากวาดพื้นที่โดยรอบของโรงเรียนนะครับเพื่อ
อาสา
สร้างความสะอาดให้กับกับโรงเรียนของน้องๆเองนะครับซึ่งวันนี้ก็มีผู้แทนหน่วยนะครับของกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดและก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับแต่น้องๆก็ สู้ขาดใจนะครับรวมถึง กำลังพลของกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดด้วยนะครับที่มีจิตอาสามาช่วยกันในวันนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่กับผมได้พาท่านผู้ชมไปพบกับภาพบรรยากาศในการพัฒนาโรงเรียนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับคอนเซปต์หลักของงานในวันนี้ก็คือกิจกรรมกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูการกำจัดลูกน้ำยุงลายกันเลยครับ ครับพี่หมอครับรบกวนพี่หมอช่วยแนะนำตัวนะครับและก็เล่าถึงกระบวนการการกำจัดลูกน้ำยุงลายด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมจ่าสิบเอกประภัสนาคมูลนะครับตำแหน่งนายสิบพยาบาลกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดกองพลพัฒนาที่สี่นะครับอ่าก็เป็นไอ้ตำแหน่งของกหมอของกองพันทหารช่าง สี่ร้อยเอ็ดกองพลพัฒนาสี่
ครับ
วันนี้ได้มาอธิบายการกำจัดยุงลายนะครับอ่าคนที่เป็นไข้เลือดออกอ่าพาหนะที่นำเชื้อโรคมาให้เราก็คือยุงลายยุงลายมันจะกัด จากพวกเราแล้วก็นำเชื้อไปแพร่ สู่คนอื่นครับกำจัดยุงลายเราต้องดูลักษณะพื้นที่ที่ที่มีน้ำขังโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ำนิ่งเด็กๆมาดูครับเนี่ยอย่างมีน้ำนิ่งเนี่ยเราจะมองเห็นถ้าเราสังเกตเห็นเราจะเห็นว่ายุงลายมันจะวางไข่วิธีการกำจัดวันนี้ผมจะแจกนะครับจะแจกทรายอะเบตให้เด็กๆทุกคนได้ไปใส่ในพื้นที่ที่มีน้ำขังไม่ว่าในห้องน้ำภาชนะกระถางต้นไม้ ที่มีน้ำขังอยู่ครับไอ้ทรายอะเบตตัวนี้ครับมีเวลา อายุการใช้งานสามเดือนในหนึ่งซองเนี่ยใช้ก็ประมาณไอ้ที่สิบ ลิตรต่อหนึ่งซองเนี่ยถ้าเรากะก็ประมาณสักสองซองเดี๋ยวเราแจกให้น้องๆทุกคนนะครับอ่าน้องๆทุกคนเดี๋ยวก็เอาไปร่วมทำกิจกรรมอ่าไปใส่ในห้องน้ำเราไปดูพื้นที่รอบๆของโรงเรียนที่มีลักษณะมีน้ำขัง เพื่อกำจัดยุงลายมันจะกำจัดให้ตัวอ่อนของยุงลายมันจะที่ไม่วางไข่อ่ามันจะไม่สามารถเติบโตขึ้นมาได้ เดี๋ยวน้องๆตัวแทนนะครับทั้งสองคนเรามาดูสังเกตอีกแล้วเอาน้องๆก็หยิบใส่ไปเลยครับ อ่าเนี่ยเอาลูกๆครับเอาเก็บนี่เราต้องคว่ำนะครับแต่หน้าที่ว่ามันเป็นสักน้ำอยู่ข้างในเนี่ยเอาเทออกเลยครับเอาหยิบเอาออกครับ วางเลยครับต่อไปก็ใส่ทรายอะเบตลงไปเลยครับใส่ตะลุนสองห่อใส่ไปเลยครับ
ใส่ใส่ใส่เป็นถุงไม่เก๋นะ
อ่าไม่ต้องเกะครับคืออันเนี้ย ไม่ต้องเกะ แต่ในทรายอะเบตตัวนี้อ้าม ไปใช้ในภาชนะที่ว่าเอามาดื่มน้ำที่เอามาบริโภคไม่ได้ครับมันจะมีผล อันนี้แต่ว่าถ้าสมมติเรามีผงระคายเคืองน้ำอย่างเช่นเราคนไปถามว่าใส่ในอ่างอาบน้ำ น้ำอาบเนี่ยสามารถใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับแต่ต้องดูปริมาณด้วยถ้ามันมากมันจะมีผล มันจะคัน แต่ว่าไม่นำมาบริโภคนะครับน้ำที่ว่าเราใส่ทรายไปแล้วผู้มีคำถามใจไหมครับ มีไหมครับ
ที่โรงเรียนของเรา
ถ้าไม่
ภาชนะที่มันเป็นน้ำนิ่งอยู่เยอะไหมครับลูก มีถ้ามีเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยดีไหม
มีไหมครับ ดังนั้นเราไปเดินดูบริเวณรอบๆของโรงเรียนว่ามีส่วนไหนที่ภาชนะน้ำมันขังอยู่บ้างจะได้ไปกำจัดครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศในการกำจัดลูกน้ำยุงลายพร้อมๆกันเลยครับ
โอเค เยี่ยม
ไปเลยครับเด็กๆครับไปเลย
เอามาเด็กๆมาเลยครับ
ดูตรวจสอบดูที่ตรงไหนทางโรงเรียนจะมีภาชนะที่มีน้ำขังอยู่ไป โอ้นู่นไงเจอแล้วไปดูเร็ว อืม เอาละเดี๋ยวคงให้พี่หมอมาสอนน้องๆนะครับว่าเนี่ยเรา
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับหลังจากที่พวกเราเดินกำจัดลูกน้ำยุงลายมาในพื้นที่เกือบทั้งโรงเรียนแล้วนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการกำจัดลูกน้ำยุงลายกันเลยครับ
มาเด็กๆมาเร็วมาดูขึ้นมาเดี๋ยวให้พี่หมอช่วยสอนมาดูเอานั่งลง
เด็กๆมาเลยครับเอาเด็กๆนั่งลงเอามาดูนะครับวิธีการมาดูลักษณะพื้นที่ที่มีน้ำขังที่ว่ายุงลายมันฟักตัวอยู่นะเนี่ยพวกเราสังเกตดูเห็นไหม
อ้าว ทางนี้มาลูกมาทางนี้กันใหญ่
โดยเฉพาะในลูกร้องเนี่ยพวกเราจะเห็นมีน้ำขังไหม อ่ามีน้ำขัง
เห็นครับ
ยุงมันจะวางวางไข่ลักษณะพื้นที่ที่มีน้ำขังที่น้ำมันจะนิ่งอ่าพอน้ำนิ่งเนี่ยยุงมันจะมาวางไข่อายุของยุงก็เจ็ดวัน แต่เพราะว่าตัวไหนถ้ามันมีเชื้อไข้เลือดออกแล้ว ถ้ามันวางไข่ที่ออกมา มันก็จะมีเชื้อไข้เลือดออก สมมุติว่าแม่มันตายไป แต่แม่มันตายไปปุ๊บแต่ลูกที่ออกไข่ออกมา มันจะมีเชื้ออยู่ในตัวอยู่แล้ว เมื่อไปกัดคนไอ้คนใดคนหนึ่งแล้วไปกัดต่อทำให้อ่าเราสามารถรับเชื้อไข้เลือดออก วิธีการนะครับ วิธีการกำจัดอย่างเนี้ย เราต้องเทน้ำออก เราจะไม่ใส่ทรายอดีตนะครับอ่าวิธีการกำจัดคือเราปุ๊บเราเทน้ำออกเลยครับ เพื่อกำจัดไม่ให้มีน้ำอยู่ เมื่อไม่มีน้ำยุงก็ไม่สามารถที่จะวางไข่ได้นะครับ เอาลูกช่วยกันดู
ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ทรายอะเบตเนื่องจากว่าเรา
อ่า
นะครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการกำจัดลูกน้ำ
จะกำจัด เอาน้ำออกอย่างเดียว
ตีไปเลยนะครับ
ยุงลาย นะครับของหน่วยกองบัญชาการช่างที่สี่ร้อยเอ็ดนะครับซึ่งได้ร่วมกับโรงเรียนวัดบ้านนานะครับในการ
เทลูกเทเท
ช่วยลดปัญหาโรคไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดพัทลุงของเราครับ
ไม่
และนี้น้องๆก็ได้ช่วยกันนะครับเอาน้ำนะครับขยะต่างๆออกจากล้อยาง
ใส่กระโรน
เทเลยลูกทำไม่ได้เอามือเลยครับเอามือเลย
นะครับ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
เอามือคุยออกเลยอ่า
อ่าใช้มือวิดออกเลยครับ
เดี๋ยวไปล้างมือกัน
หากที่บ้านท่านผู้ชมนะครับ
อ่าเดี๋ยวไปล้างมือ
อ่า
หากมีล้อยางแบบนี้นะครับมีน้ำมีขยะต่างๆข้างในก็ รบกวนท่านผู้ชมนะครับกรุณา นำยางเอาออกให้เรียบร้อยนะครับเนื่องจากมันจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายนะครับซึ่งจะนำไปสู่โรคไข้เลือดออกครับ
อันนี้ก็ ครบเลย
ท่านผู้ชมครับและเพื่อให้ได้รับทราบถึงสภาพปัญหายุงลายในพื้นที่นะครับก็คงจะต้องไป สัมภาษณ์ท่านคณะครูบาอาจารย์และผู้บริหารสถานศึกษากันเลยครับ
ครับซึ่งในช่วงรับชมรายการหากท่านผู้ชมต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านสายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ และ ขอเชิญชวน ท่านผู้ชมกดแชร์ กดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe เพื่อให้กำลังใจเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานด้วยครับ
ครับไปพบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผอครับ
ครับสวัสดีครับท่านผอครับ ครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมกำจัดลูกน้ำยุงลาย ในฐานะเจ้าของพื้นที่ไม่ทราบว่าในพื้นที่นี้มีปัญหายุงลาย หรือพื้นที่เสี่ยงโรคไข้เลือดออกบ้างหรือไม่ครับ
ค่ะซึ่งปัญหาของโรคไข้เลือดออกนะคะซึ่งถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะคะที่มีผลกับนักเรียนในสถานศึกษา
ครับ ครับ
นะคะทุกระดับชั้นโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนะคะเราจะมี การ ป้องกันนะคะก่อนเปิดภาคเรียนนะคะซึ่งจะมีหน่วยงานที่เข้ามาดูแลในเรื่องของการกำจัดนะคะเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพอสมนะคะเจ้าหน้าที่อสม แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะมาเตรียมการแล้วก็ดูแลในเรื่องของการกำจัดเชื้อโรคก่อนที่จะเปิดเทอมหรือว่าเปิดภาคการศึกษาที่หนึ่งนะคะซึ่งเป็นเป็นข้อปฏิบัติหรือว่าเป็นการรณรงค์ประจำทุกปีนะคะด้วยที่เราอยู่พื้นที่ที่มีฝนตกชุกนะคะมีฝนตกอยู่ประปรายเป็นระยะนะคะก็ส่งผลต่อต่อเชื้อโรคซึ่งมีผลกับนักเรียนของเราเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่หน่วยงานต่างๆร่วมกับโรงเรียนนะคะช่วยในการป้องกันอยู่ค่ะ
ครับแล้วในการที่ทางหน่วยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาท่านผอมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับและจะมีผลดีต่อทางโรงเรียนในด้านใดบ้างครับ
ต้องประการแรกเลยนะคะต้องขอขอบคุณหน่วยหน่วยของ จิตอาสานะคะซึ่งถือว่าได้โอกาสกับโรงเรียนวัดบ้านนานะคะในการเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกับคณะครูนักเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของการพัฒนาโรงเรียนนะคะหรือว่าการช่วยกันกำจัดลูกน้ำยุงลายอย่างในวันนี้นะคะซึ่งถือว่าเด็กๆก็ได้มีความรู้ในการที่จะกำจัดหรือป้องกันนะคะในเบื้องต้นนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณหน่วยงานนะคะที่ได้เข้ามาดูแลสถานศึกษาซึ่งเป็นการร่วมทำดีกันด้วยใจนะคะซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมจิตอาสาที่นอกจากว่าเราได้ทำงานร่วมกันแล้วนะคะก็สร้างความสามัคคีนะคะความรักใคร่การดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะทำแล้วก็รู้สึกสบายใจแล้วก็เกิดผลดีกับหน่วยงานและก็สถานศึกษาและความสามัคคีร่วมกันในองค์กรด้วยค่ะ
ครับขอบคุณท่านผอมากๆครับสำหรับข้อมูลที่แจ้งให้ท่านผู้ชมรับทราบนะครับในลำดับต่อไปขอเชิญท่านผู้ชมนะครับตามพวกเราไปติดตามการดำเนินกิจกรรมกันต่อเลยครับ
ว่า เสื้อน้ำเรื่องวาง เรื่องเรื่องวาง
ได้เลยครับ
พอมีน้ำขังเนี่ยมันจะวางลักษณะที่น้ำใสด้วยมันจะชอบน้ำใสอ่าเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยมันจะมีน้ำใสมันจะเราจะกำจัดอย่างเนี้ยถ้าเราเจอปุ๊บในพื้นที่อ่า กระถางต้นไม้อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างกระถางต้นไม้เงี้ยวิธีการกำจัดเราก็เทป้อมกันเลยเอาพวกเราก็ช่วยกันกำจัดอ่า
ครับและนี่ก็เป็นอีกบรรยากาศนะครับส่วนหนึ่งในการกำจัดลูกน้ำยุงลายของพื้นที่โรงเรียนวัดบ้านนานะครับ
อ่าเราก็เทเลยนะครับ อันนี้ด้วยครับ
วันนี้ก็ใช้เวลานะครับประมาณครึ่งวันนะครับในการ
นะ ช่วยกัน ป้อมเลยเลยนะ
ดำเนินการกำจัดลูกน้ำยุงลายครับในส่วนของโรงเรียนวัดบ้านนาเพื่อ
นี่
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้นอกเหนือจากจะมีน้องๆทหารจิตอาสาจากกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ คณะครูอาจารย์จากโรงเรียนวัดบ้านนาแล้วนะครับเรายังมีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนวัดบ้านนานะครับซึ่งได้ร่วมกิจกรรมดังกล่าวเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องๆกันเลยครับ สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับลูกพี่ๆเข้ามาหาแล้วลูกเร็ว
เชิญด้านนี้หน่อยครับเชิญด้านนี้หน่อยครับ
อ่าทางนี้ค่ะอ่าเชิญหาพี่ๆก็เร็วครับ
เดี๋ยวพี่ๆจะขออนุญาตสอบถามถึงความรู้สึกของน้องๆกันหน่อยครับ
สวัสดีน้องๆครับ น้องชื่ออะไรนางลื่นนะครับ แล้วก็วันนี้น้องได้ทำหน้าโรงเรียนอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเขมนัสสังกลับค่ะ วันนี้ได้รับมอบหมายให้ทำกิจกรรมการกำจัดยุงลายและกวาดขยะค่ะ การกำจัดยุงลายนะคะกำจัดโดยการ ถ้าเห็นน้ำขังหรือภาชนะที่มีน้ำอยู่ สามารถคว่ำเพื่อไม่ให้
มีน้ำขัง
มีน้ำขังได้ค่ะ
ครับ
และใส่ทรายอะเบท
ก็ครับเป็นการกำจัด
และคิดว่าจะนำความรู้เรื่องกำจัดลูกน้ำยุงลายไปขยายผลที่บ้านอย่างไรบ้างครับ
จะปฏิบัติโดยการ คว่ำภาชนะที่มีน้ำขังอยู่ ภายในบริเวณบ้าน เพื่อให้ห่างจากพาหะนำโรคก็คือไข้เลือดออก ในครอบครัวค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากสำหรับข้อมูลครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศการดำเนินกิจกรรมต่อนะครับ
โอเคอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยลูก
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใด
ครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้กระผมขอประชาสัมพันธ์ช่องทางขอความช่วยเหลือผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งเปิดศูนย์จิตอาสาพระราชทานช่วยเหลือประชาชน ในการรับแจ้งเหตุและความเดือดร้อนต่างๆ หากมีเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ใด สามารถแจ้งมาได้ ห้า ช่องทางนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ สอง ส่งข้อความผ่าน Facebook Messenger สาม ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด สี่ สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ และ ห้า สแกน คิว อาร์ Code แชทร้องทุกข์ตาม คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพได้ครับ และขอเชิญชวนท่านผู้ชม กดแชร์ กดไลค์ และร่วมแสดงความคิดเห็น และกด Subscribe เพื่อให้กำลังใจเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานกันเยอะๆนะครับ
ครับสำหรับการไลฟ์กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมกำจัดลูกน้ำยุงลาย ของโรงเรียนวัดบ้านนาหมู่ที่สามตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงในวันนี้ ขอขอบคุณผู้รับชมและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านกับผมขอยุติการไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสอง มือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา